ค่ะบอส
ธุรกิจเรากำลังไปได้ดี บอสอยากให้น้องนัตตี้ช่วยล่อลูกค้าใหม่ๆดู
ได้ค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จัดการให้ค่ะ ใช่อาร์ตปะ
ใช่ครับ
ขอนั่งด้วยนะ
ได้ ได้
นี่ทำงานอะไรอะ
ทำงานรับจ้างทั่วไปครับ
อ๋อ รายได้ดีไหม
รายได้ พอทนได้
แล้วพอกินไหมล่ะ
ก็พอกินได้บ้างครับ
อ๋อ นี่มีเว็บหนึ่งจะแนะนำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
อะไร
เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ นี่ เว็บนี้อ่ะ รายได้ดีนะ เสียเงินแบบไม่ต้องเยอะ แต่ว่ารายได้เข้ามานี่เยอะมาก ลองไหมล่ะ เจอกัน เจอกัน
ส่วนลดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห รองเท้าขึ้นไปว่าซูมีเว็บให้เล่นอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เว็บไหนนะ เว็บไหนอ่ะ นี่ ยูฟ่าเบรก 168 โอ้โห อย่างนี้ต้อง เอ้า เออ ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย ทำไมยิ่งเล่นยิ่งเสียวะ แม่งตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ด้วย โอ้โห แค่อยากซื้อรองเท้าคู่เดียวเอง โอ้โห เว็บนี่โกงหรือเปล่า โอ้โห อะไรวะ หมดตังค์เลยทีนี้ ทำไงอะทีนี้ โอ้โห เออ คุณเพื่อนขอตังค์ ขอตังค์ ยืมตังค์ ยืมตังค์ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวไปเล่นต่อ ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนมีตังค์สัก 300-400 ไหมอ่ะ โอ้โห เนี่ยจะไปทำอะไรดีวะ นี่จะไปค้ำรถน่ะ จะยางแบนน่ะ เปลี่ยนยางใหม่อ่ะ ไป โอ้โห 300 300 มีไหม 300 200 ก็ได้อ่ะ เต็มที่ 200 อ่ะ มีป่ะ มีป่ะ โอ้โห กับกูนี่ไม่ร้อยเลยอ่ะ โอ้โห ปกติกูมี 100 ให้ 100 อ่ะ โอ้โห ทำไมวะ ช่วงนี้เปลี่ยนไปเปล่า โอ้โห อะไรทำไมเปลี่ยนวะ เออ ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนไม่มีจริงปะเนี่ย โอ้โห เออ โอเค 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 โอ้โห แม่ง เจ๊งเลยทีนี้ โอ้โห เงินก็หมดอีก เฮ้ย
คุณตำรวจคะ นั่งก่อนนั่งก่อนค่อยๆคุย ว่ามา ฮัลโหลเจอคนร้ายแล้วขึ้นรถสีฟ้าป้ายทะเบียนกกยะลา7200จับด่วนเลยนะ
รถไฟ แน่ใจนะ แน่ใจ ไม่ขายไม่ขาย ไม่ให้ขาย
แจ้งนะเอารถนี้ไปขโมย
อ๋อจริงเหรอครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ให้ปากคำนะ
ไม่ว่าผมที่
ไม่เป็นไรนะไม่ให้ปาก
ไม่ครับ ผมไม่
รถที่ขโมยมาคุณจะเอาไปทำอะไรรู้หรือไม่ว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
อ่าผมไม่มีทางเลือกครับผมไม่มีตังค์ด้วยจริง ไม่มีตังค์ครับผมซื้อรองเท้า
เราจะเอาเงินจากการขายรถทำอะไร
ขายรถ ก็ไปเล่นพนันนะครับแล้วก็ไปซื้อรองเท้า
แล้วได้รู้จักพนันออนไลน์มาจากไหน
อ๋อผมก็ได้จาก ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ
กฎหมายที่น่ารู้นะคะ กลุ่มผู้จัดที่ให้มีการเล่นพนันออนไลน์ ทั้งเจ้าของเว็บไซต์ ผู้บริหารจัดการเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบ จะมีความผิดตามกฎหมายมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2560 โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เผยแพร่และส่งต่อข้อมูลนะคะ สอดคล้องกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 และ 2560 มีความผิดตามมาตรา 14.5 มีโทษไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท